สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอ่อว่าหันน้ำเชี่ยลืมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อพอเจริญศิลป์เพิ่นฝากความมาว่าเอ่อประกาศบอกพี่น้อง เอฟ ซี ให้ในน้ำเชี่ยคือจังเลขออมสิน
อืมครับ
ค่ะเพิ่นเฮ็ดเลขธกสเขาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปาดมีหมดเท่า
มีครบเสร็จเลยบาดนี้
มีหยังเนี่ย
ธกสออมสินเลขใหญ่เลขลาวครับ
อิหยังอีก
ครบเสร็จ <laughs> ครับพอเจริญศิลป์
ค่ะ พอเจริญศิลป์ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าพี่น้องสิเอาบ่เลขธกสค่ะธกสนี่ก็ออกมือเดียวกันกับเลขอ่ารัฐบาลไทยคือกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกคือกัน ออมสินก็คือกัน แต่ว่าธกสนี่ออกก่อนประมาณเที่ยงนี่ล่ะคันจำบ่ผิดค่ะ
ครับ
ออกก่อนพี่น้องไปหาอ่าข้อมูลเบิ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ธกสแล้วก็มาเป็นออมสินเนาะ
แม่น
ค่ะ ออมสินแล้วก็มาเป็นรัฐบาลที่พี่น้องกับน้ำเชียอ่าเบิ่งอยู่ทุกมื้อนี่ล่ะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่าสิเอาบ่คันสิเอาพอสิเฮ็ดให้มันเข้าดีค่ะอ่าเลขธกสเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะคันเอาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกน้ำเชียเด้อน้ำเชียสิไปเอาน้ำพอมาลงให้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเบิ่งเลขอ่าบนกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ กับสวนครัว
แม่นครับผม
พืชผักสวนครัวเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม
งาม
ค่ะ ผักบ่อึดเด้อค่ะท่านผู้ชมบ้านน้ำเชียค่ะ เอ้าคือไปโพอยู่ปุ่นเนาะ
ว้า เกี่ยวกันจัง
คือขึ้นไปปุ่นหึบ้านนี้อันเสาอันนี้พ่อใหญ่สีลมดิบ้านนี้ค่ะท่านผู้ชม
แตงเอ้ยหมากอื้อ
หมักเออหมักนี่เดี๋ยวเท่าหน่วยหนึ่ง
เอ๊ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมมึงแน่หน่วยหนึ่งคือขึ้นมาจังซี่นี่หน่วยหนึ่งนั่นหน่วยหนึ่งค่ะหน่วยนี่สิใหญ่แล้ว
อืม เนี่ย
ปลูกหยังก็งามค่ะ
บางคนเพิ่นก็มักดอกเนาะ
อืม
เอาไปแกงใส่หน่อไม้
อู้ต่ำพอดีเลยที่เท่านี่
อืม
มีเก่ามาเชียกับ
เอาเลย
แม่น้ำเชี่ยปลูกหยังก็งามได้กินพร้อมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอามือนี้น้ำเชี่ยกะสิมีข้อมูลเลขบนทำเป็นงวดแรกผ่าน
แม่น
ค่ะอ่าเลขบนมีสิบโตแล้วค่ะ เลขมีสิบตัว แล้วก็เอาตัวดับที่แม่นๆมาตัดออกค่ะท่านผู้ชม เข้าเป้าค่ะ แต่ว่าสลับตำแหน่งกันซื่อๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขออกเกตสองน้ำเชี่ยประกบกับกอมาเชียได้เกตไอ้สองเกต
ครับ
ค่ะ สลับกันได้สิบคู่ค่ะอ่าหาเลขดับมาได้หาคู่ค่ะ เออได้หาโต
แม่น
ค่ะ ได้หาโตค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าจากนั้นก็บ่กล้าตัดอีกย่านมันพลาดค่ะ
ครับ
บัดนี้ก่อนหน้านั้นน้ำเชี่ยเคยประกาศว่าพี่น้องสิเอาเลขบนบ่น้ำเชี่ยสิลงให้อ่าตัดคือจังข้อมูลเลขล่างค่ะ เดี๋ยวนี้เลขล่างบ่ทันปัวปานใดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอ่าตัดได้มันก็ยังมีเลขเด่นให้เฮาแหมเฒ่า
แม่นถูกต้อง
ตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขล่างเอาอีกบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าประกบคู่บ่เข้าแต่ว่าน้ำเชี่ยเอาเลขดับมาตัด มันยังมีให้เฮาเห็น งวดว่าหันก็เห็นศูนย์
ครับ
ค่ะ งวดพุ่นก็อันมีให้เห็นคือกันเนาะเฒ่าหั้งตัวเดียว
แม่น
ค่ะ แต่ว่าเลขบนน้ำเชี่ยเว้าสู่พี่น้องฟังว่าสิเอาบ่ค่ะ น้ำเชี่ยสิลองตัด งวดว่าหันพี่น้องว่าเอามาลงเลย น้ำเชี่ยก็เลยลุยเลยค่ะ ลุยเข้าเป้าเลยค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ หาตัวดับมาเทียสิได้เด้อค่ะท่านผู้ชมมันเสี่ยงมาก เหมือนกับเฮาถือเลขนี่ล่ะค่ะ
ครับ
อ่าก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟัง เลข ทั้งเกิดทั้งดับบน
แม่น
ข้อมูลเลขบนผู้ใหญ่เพิ่นให้มาค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่เพิ่นอ่ามอบแนวทางบ่ว่าสิเป็นเลขเกิดเลขดับให้เด้อค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ที่เพิ่นเป็นอ่าสะพานบุญให้น้ำเชี่ยส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เบิ่งงวดเก่าก่อนเนาะเฒ่า
ครับ
พี่น้องเบิ่งงวดเก่าค่ะ งวดเก่าผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัดเลขดับแม่นบ่ค่ะ <laughs> เสี่ยงมากเนาะเฒ่า
แม่น
เสี่ยงมาก
นี่เข้าเลยครับผม
นี่เข้าเต็มๆเลยค่ะ แต่ว่าออกตัวกลับ
เบรกบ่มีหลักครับผม
ค่ะ
กลับนำ
เลขบ่มีหลัก เอามาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
ครับ
งวดแรกน้ำเชี่ยนำเสนอก็คือผ่านค่ะ งวดนี้เก้ามาเชียเพิ่นสิตัดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
เรียงเลขกะศูนย์ถึงเก้าคือเก้าครับผม
ค่ะ ตัดศูนย์ไปก่อน
ไปแล้วครับผม
ตัดสองกับสาม ตัดสี่ค่ะ ตัดหกหมดแล้วบ่เอาศูนย์สองสามสี่หกเหลือเหลือหาทอเก้าบ่เฒ่า
หมดแล้ว ได้หาจำเก่า เอาหนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้า
เอาจับคู่ดูเฒ่า
จับคู่กลับนำเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ จับคู่ถอดออกมาก็สิได้หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขดับก็สิอยู่ในช่องน้ำเชี่ยนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ แล้วก็มีนอกเหนือจากนั้นผู้ใหญ่เพิ่นเอามาให้ค่ะ คือจังงวดว่าหันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขล่างเอาบ่ค่ะ ถ้าเอาก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกน้ำเชี่ยเด้อค่ะ เลขล่างอ่าเข้าแต่ตัวเดียวแหมเนาะ
แม่นตัดตัวคู่หนึ่งหายไปเหลือตัวเดียวตัวเด่น
อืม
นี่แหละครับผม
ค่ะ
วิ่นกันอยู่ในนี่ครับผมหาตัวนี่
ค่ะ งวดนี้ก็สิได้อ่าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
กลับด้วย
กลับด้วยเด้อเขียนให้เพิ่นแหน่เถอะกลับด้วยค่ะท่านผู้ชม ผิดถูกมากกะอย่าว่ากันเด้อค่ะน้ำเชี่ยนำเสนออ่าพ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งอ่าแล้วก็ไปประกอบควบคู่กับความฝันหรือว่าสำนักอื่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่างวดแรกพี่น้องว่าเฮ็ดเลยน้ำเชี่ยก็เลยเฮ็ดก็ถือว่าผ่านอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดแรกมาเฮ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะก็เข้ามันก็ยังมีสองเจ็ดอยู่แต่ว่ามันออกเจ็ดสอง
แม่นก็ถือว่าโอเคอยู่ไปชนกับได้หลายสำนักของที่น้ำเชี่ยได้ลงไปอยู่
แม่น แม่นค่ะท่านผู้ชมอย่างน้อยก็เพิ่นก็อาจสิเอาไปเขียนไว้ประกบรอมื้อสุดท้ายอีกก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ หรือว่าพี่สาวใจดีจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
มักนำบ่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเก้าบ่มีบนหลักสิบกับหลักหน่วยล่างไปได้
เรามีบน
เนาะ
มันสิเหลือตัวใดบาดนี้
เก้าบ่มีบนเพิ่นว่าเก้าบ่มีบนเก้าไม่มีบน ก็สิเหลือหนึ่งห้าเจ็ดแปดซั่นตั่วบัดนี้
หนึ่งห้าเจ็ดแปดสี่ตัว
อืม
วิ่นกันครับพี่น้อง
เนาะ
นี่แถวนี้ครับพิจารณาเบิ่ง
เอา ค่ะสำหรับพี่น้องเพิ่นรอพี่สาวใจดี เข้ามาสองงวดติดแล้วเนาะเฒ่า
ครับ
เลขบ่หลายค่ะท่านผู้ชม ไม่เกินหกคู่ค่ะ เข้าสองงวดติดพี่น้องถ่ายอยู่ตอนนี้น้ำเชี่ยก็สิแจ้งให้พี่น้องฟังว่าอ่าเพิ่นท่านมาค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องพี่ เดี๋ยวน้องสิมาบอกอีกเด้อค่ะ พี่น้องเพิ่นถามมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ่อมื้อแลงนี่ เจอกัน ก่อนนอนคือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขสามตัวบนเพิ่นส่งมาให้น้ำเชียค่ะ เลขสามตัวบนส่งมาให้น้ำเชียงวดว่างหันเข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม เนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ งวดว่างหันนี่เข้าตรงๆ แต่ว่าบ่ได้ลง ขอเบิ่งก่อนค่ะ งวดสองมา พี่น้องกับน้ำเชียก็สิได้เบิ่งพร้อมกัน แต่ว่างวดแรกน้ำเชียเบิ่งแล้วค่ะ เพิ่นเข้าตรงๆ มื้อแลงเจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขสามตัวบน ค่ะ เลขสามตัวบนรอก่อนเด้อค่ะ เบิ่ง อ่าสิเป็นตัวใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ คลิปนี้มื้อแลง
ครับ
สิลงเป็นงวดแรกให้เบิ่งค่ะ เลขสามตัวบนค่ะรอน้ำเชียเวลาเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม แฟนคลับที่เพิ่นถาน้ำเชียค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มีหวยลาวอยู่ช่อง YouTube น้ำเชียผ้ารวยค่ะ พี่น้อง ไป YouTube เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องโชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ